นิดเดียวค่ะ อย่าดึงกลับนะเดี๋ยวเหล็กมันโดนนะ
เอาน้องเอาน้อง
นิดเดียวค่ะนิดเดียวลุกหน่อย ลุกลุก
แต่ตรงไหนก็ไม่ได้เลย
อืม
เคลียร์กลับก่อน
ค่า trigger มันทั่วไปอยู่แล้วเราคิดว่าคุณยาวอยู่แล้ว เราต้องมีข้อมูลให้พร้อมนะ ใช่แล้วเราก็ต้องมีแบบมาให้เขาพิมพ์เราต้องดูว่า ขนาดเท่าไหร่ ถ้าเรามีแบบรูปพิมพ์แล้วทำแบบได้แล้วเนี่ยเราก็จะ save ขนาดได้ อันนี้เราก็ส่งพิมพ์ ใช่ครับ คุณ
งานยากนะเนี่ย
ใช่
แต่ถ้าเราพิมพ์แล้วเรา
แตะน้องไม่ได้เลย
เขาก็พิมพ์ให้ ใช่ครับเราก็ติดใช้น้ำ
เนี่ยเหลือตรงนี้อีกหน่อยนึง
แต่อย่างพวกนี้ข้อเสียอย่างต้องติดให้ดีไม่ดีไม่ดีมันจะ เพราะมันมีน้ำเข้าไปข้างใน และอย่างนึง
ท่านอีกนิดนึงนะ พี่พยายามมาออกให้ได้ มันจะได้ไม่บวม
แค่เพียงว่า มันไม่ได้มี
สงสารเลย
อืม เนี่ยความคึกคะนอง
สงสารเลยตัดเองด้วย
มันอยู่ที่เราดีไซน์ที่จริงถ้าเรา สบาย ดีไซน์ เองอะไร หลอด LED ไฟซื้อแม่งไฟใส่ได้
พี่ว่าน่าจะเต็มมากกว่า
อืม
หนิงว่าไหม
ใช่ ต้องลบรูปไม่นั้นออกมั่งแล้วแหละพี่
ไม่คลิปเยอะมาก คลิปเยอะมากตอนนี้
เต็มกล้องเต็ม นิดเดียวค่ะ
น่าจะต้องลบออก
ตรงนี้แหละ
อย่าดึงกลับนะ
เดี๋ยวหน้า
คิวเพราะวะ
โอ้นิดนึงค่ะนิดนึง
นิดเดียวรู้นิดเดียวแล้วค่ะ
นิดนึงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา
ขึ้นแล้วค่ะนิดเดียวแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ ตรงแถวนั้นที่ทำไอ้ร้านนั่นแหละไอ้นั่นแหละพวกที่ทำให้เขาไอ้
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
มันแค่เศษเล็บมันปักอยู่นิดเดียว
เป็นแนว
โอเค เดี๋ยวขอปิดแผลนิดนึงนะ
ที่ทำเยอะๆในป้าย
โอ
แต่เนี่ยมันตรงนั้นมันจะมีร้านกาแฟอยู่นะลองไปดูนะ
เคค่ะ เก่งมาก
แป๊บเดียวแล้วลูก เก่ง
แล้วอย่าไปตัดเองอีกนะ
เรื่องออกไหมขับไป
น้องน่าจะหลาบแล้วแหละ
ถือว่า
<laughs> ถ้าวันหลังเจ็บไม่ต้องตัดเองนะมาที่นี่นะมันจะได้ไม่เป็นแผลแบบนี้
โอ้ยแล้วมัน
ค่ะ พี่
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง
<laughs> พี่หนิงจะร้อง ไม่เอาไม่ร้องนะ
<laughs> ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ใหญ่ไหม
ของน้องมันเป็นเศษเล็บอะค่ะ
มัน
เนี่ยมันเป็นเศษเล็บใช่แต่ที่น้องเจ็บก็คือน้องเจ็บตรงนี้ น้องเจ็บมุมนอกนะคะ มันช้ำ
แต่เล็บออกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้ารอบหน้าแผลตรงนี้หายแล้วน้องรู้สึกว่ายังเจ็บอยู่เหมือนประมาณเนี้ยให้พี่รีบพามานะอย่าให้ตัดกันเองนะคะเพราะว่าถ้าตัดกันเองน้องจะเจ็บมันทำยาก
น้องเองน้องไม่ได้เจ็บไหมอะตอนนั้นอะ น้องเจ็บหรือเปล่าที่ตัด
แต่ถ้ามาแบบอาการประมาณแบบนิ้วกลางอะค่ะที่มันจะบวมๆตุยๆมานิดนึงอะ